สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ ช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับ รอบเช้าของเรารอบจิบกาแฟเบาๆกับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับ วันนี้ก็ช็อตเด็ดหนึ่งชุดนะครับนะในรอบเช้าของเรานะราคาเริ่มต้นก็ 300 บาทครับพี่นะอาจจะมีพระลึกลับนะครับนะลึกลับแต่ไม่ใช่ว่าลึกลับจนเกินไปนะครับนะพี่ๆบางท่านก็อาจจะรู้นะครับก็เป็นในราคาที่หลุดๆพี่นะครับ300ในมินะครับเริ่มต้นไปเลยนะครับพร้อมส่งนะนะครับไม่บวกค่าจัดส่งใดทั้งสิ้นนะครับส่งฟรีทุกรายการของเรานะก็อยากให้พี่ๆได้เข้ามารับชมดูนะครับแนวของเราเร้าอกเร้าใจขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มเนี่ยนะเริ่มรายการแรกเลยแล้วกันนะครับ องค์เนี้ยพี่นะเขาว่าเป็นของหลวงพ่อกวยนะ เนี่ยครับเนี่ยเขาว่าเป็นของหลวงพ่อกวยวัดโคสีตารามนะเป็นเนื้อผงพุทธคุณเลยเนี่ย อันนี้คือต้องใช้ว่าแท้ดูง่ายนะครับ ไม่ใช่แบบพระแบบไม่รู้ที่มาที่ไปนะครับนี่เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับแต่อาจจะลั่นบ้างแหละนะจริง ๆ เลยพระนะพี่นะธรรมชาติแต่ละองค์นะพี่นะธรรมชาติแต่ละคนเก็บไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันอันนี้อาจจะโดนแบบว่าเขาจะโดนความร้อนบ้างนะพี่นะมาบ้าง ก็อาจจะมีรอยร้าวรอยด้านร่องรอยการเซ็ตตัวของเขา ผมไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าพิมพ์อะไรแต่ผมจดจำได้ว่าองค์นี้เขาบอกว่าหลวงพ่อกวยนะพี่ๆลองดูนะนะใครมีความแม่นนะพี่นะแม่นยำหรือเชี่ยวชาญนะครับผมก็แนะนำนะครับนะในราคาเบาพี่300บาทนะครับหลวงพ่อกวยนะครับเราก็อย่างว่าแหละพี่นะเราไม่มีความเชี่ยวชาญขนาดนั้นนะครับอันนี้เป็นปิดตาหลวงปู่ศรีพี่ พระปิตาหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะปิตานามิ เห็นไหมนามิ นามิเอา400แนว400 บาทพี่แท้ดูง่ายนะไม่ใช่ของเล่นนะครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับ คือบางอย่างเรามาแบ่งกันในยามเช้านะครับแล้วเราแบ่งปันกันจริงๆพี่400 บาทนะครับเอา400พี่นะครับเช้าเช้านะครับนะแนวนะเช้าเช้ารับวันใหม่นะครับนะก็เบาๆไปพี่กับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับนะไปกันต่อเลยดีกว่ากับองค์ต่อไป ปากน้ำได้ไหม นี่ก็เนื้อสวยจริงพี่ดูเนื้อปากน้ำเนี่ย เห็นไหมดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงนะครับนะดูผิวพรรณต่างๆ ดูความแห้งนะที่ผมพูดแบบนี้นะพี่นะที่ผมอธิบายแบบนี้คือผมอธิบายไม่เหมือนที่ไหนนะครับนะเพราะว่าผมอยากให้พี่ๆได้วิเคราะห์จากเนื้อพระ นะครับนะอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจพี่นะครับนะให้วิเคราะห์จากเนื้อพระก่อน นะเนื้อพระแบบนี้อายุได้ไหมอายุได้ไหมความแห้งความเก่ามวลสารในพี่นะเออก็จะเป็นผงช็อกใช่ไหมนะพี่ลองดูดินะครับมันเข้าท่าเข้าทางหรือเปล่า เอาไป500 บาทนะครับปากน้ำพี่เดิมจริงพี่เดิมธรรมชาติเลยเอา500แนว500แล้วก็พระคงดำนะครับพระคงดำ เนี่ยดูเนื้อเนี่ย นะครับพระคงดำนะ ซึ่งเป็นพิมพ์ผมคิดว่าน่าจะเป็นพระคงดำลำพูนอยู่แล้วพี่นะซึ่งพระคงดำนี่สายเหนียวเลยนะมันสายเหนียวสายอยู่ยงคงกระพันเลยนะ นะครับเขาหากันให้ควักเนี่ยเขาหากันให้ควักนะครับ เอาไป700 บาทนะครับนะ 700 บาทแบบเบาๆพี่700 บาทแบบเบาๆมาพี่เนี่ยหากันให้ควักนะพี่นะเอา700พอแล้วเราแบ่งปันกันแล้วเราต่อไปนะพี่นะเป็นองค์นี้ โอ้ยองค์นี้เนื้อสวยในพี่นะเนื้อสวยจริงนี่ครับสำหรับเอาหลวงพ่อเงินนะพี่นะอันนี้จะเป็นออกวัดท้ายน้ำอันนี้เอาแท้ดูง่ายให้นะครับแต่อาจจะมีร่องรอยการใช้พี่สาแดงจ้ำแดงนะพี่นะเป็นเนื้อทองเหลืองก็ต้องมีคราบมีสาเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะพี่นะวัดท้ายน้ำวัดท้ายน้ำนี่ครับดูเนี่ย ดูก้นดูการอุดดูช่อดูธรรมชาตินะครับดูก้นดูการอุดดูช่อและดูธรรมชาติ ผมกล้าพูดเลยว่าพระองค์นี้เดิมจริงนะพี่นะเดิมจริงๆพี่น่าใช้เลยล่ะเอา700บาทแนววัดท้ายน้ำ700แล้วก็เหรียญหลวงพ่อแดงอันนี้สวยเลยนะครับนะนี่จบที่ความสวยองค์นี้เลย พ่อแดงนะพี่นะพ่อแดงวอฟอร์เนี่ยนะพี่นะวอฟอร์เนี่ยพ่อแดงก็ดูหน้าดูตาดูพิมพ์ดูทรงนะพี่นะน่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้าหรือเปล่าแนบน่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้าหรือเปล่า ดูพิมพ์ดูทรงดูธรรมชาติและดูความเก่าเนี่ยปี14พี่พ่อแดง นะครับหลวงพ่อแดงปี14เอา800ได้ไหมพี่นะเหรียญสวยขอ800แล้วกันพี่แนวเหรียญสวยแกะออกจากกรอบเลี่ยมเดิมเลี่ยมธรรมชาติครับพี่รอยเจาะปิ้นนะครับไม่มีรอยถอดครับพี่มีแต่รอยเจาะปิ้นนะครับนี่คือร่องรอยการเจาะแบบธรรมชาติครับพี่เส้นขนแมวนี่เรียงรายรายเรียงเลยไหมในเส้นแตกตรงวอฟอร์นี่ไหมในเส้นแตกรากยาวนะครับเป็นพระที่ต้องใช้คำว่าสวยสมบูรณ์แบบ800 บาทนะครับแล้วสวยสมบูรณ์แบบขอ800 บาท อันนี้น่าจะเป็นเหรียญเปียกทองเหรียญแบบของกำแพงเพชรนะพี่หลวงพ่ออะไรพ่อจุนหลวงพ่ออะไรนะบางทีผมลืมชื่อว่ะพี่จริงๆนะต่อหน้าหลวงพ่อเนี่ยบางทีลืมชื่อ นะบางทีนี่นึกมาอย่างดีเลยนะพี่นะพอนำเสนอพวกพี่ลืมเฉยนะครับ <laughs> ลืมเฉยนะครับอันนี้เป็น2499นะครับนะเป็นของกำแพงเพชรนะพี่หลวงพ่ออะไรพ่อจุนหลวงพ่ออะไรนะครับนะประมาณนี้แหละผมว่านะครับน่าจะประมาณนี้แหละผมจำได้นะครับคล้ายครับคลานะครับเอางี้ดีกว่านะไม่ได้หายสงสัยเลยเอา500นะครับมาแบ่งปันให้พี่ผิวเดิมเหรียญเดิม500 บาทนะครับ500 บาทนะครับองค์นี้พี่นะครับวันนี้จะเป็นวัดรังสีพิมพ์ใหญ่ฐานสูงนี่พี่นะครับวัดรังสีครับพี่พิมพ์ใหญ่ ฐานสูง โหนี่เนื้อสุดจริงพิมพ์ใหญ่ฐานสูงนี่พี่นะครับไม่ใช่เนื้อธรรมดานะครับพิมพ์ใหญ่ฐานสูงเนื้อสุดๆเลยพี่สุดจริงๆนะครับนะสุดจริงๆพี่ดูด้านหลัง นี่ดูภาพดูความเก่าดูธรรมชาติพี่นะ700 บาท700 บาทเนี่ยพี่วัดรังสี แนววัดรังสีเอาไป700 บาท นะครับโอ้โหนี่สวยจริงดูนี่700 บาทนะครับ700แล้วก็องค์นี้ องค์นี้เนื้อสวยมากนี่ครับนี่ดูนี่ พ่อโตป่ามะม่วงใช่ไหมนะครับกรุป่ามะม่วงของสุโขทัยอ่ะ นี่ครับพี่นี่ครับนี่ดูเนื้อพิมพ์ป่ามะม่วงเขาเนี่ย นี่ครับไม่ใช่ไม่ทำมะม่วงธรรมดานะพี่นะดูนี่ นะครับกรุป่ามะม่วง เนื้อสวยเนื้อสวยผิวพรรณเข้มแบบนี้พี่นะส่วนมากเราเจอเนื้อจืดๆนะครับเนื้อออกสีผิวแบบจืดๆหน่อยนะจืดๆเราไม่เอาดิพี่นะครับเราชอบที่แบบ เนี่ยดูเลยที่แบบดูง่าย เนี่ยดูง่ายดูเดิมดูสบายตาแบบเนี้ย ของมักนะพี่นะของชอบของมักเลย <laughs> นี่ครับดูเนื้อเนี่ยเนี่ยครับบอกเลยว่าโซนนี้โซนธรรมชาติจริง ๆ เอาสัก600 บาทแล้วกันพี่บวก100เยอะนะนะครับแบ่งปันให้เอา600โหดูง่ายๆแบบเนี้ยนี่ครับคือมันจบอ่ะมันจบเลยดีกว่าพี่นะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะครับ สนิมแดง สนิมแดงแรงฤทธิ์นะพี่นะสนิมแดงแรงฤทธิ์สวยมาก คำว่าสวยนี่คืออะไรพี่นะครับคือผิวพรรณนะพี่นะผิวพรรณพิมพ์ทรงฟอร์มพระ นะครับผิวพรรณพิมพ์ทรงและฟอร์มพระนะครับคืออย่างเงี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าเนื้อจัดจ้านนะครับซึ่งถ้าเป็นเนื้อตะกั่วแบบเพียวๆเลยมันก็ดูยากนะมันก็ดูยากไปอีกนะครับไม่รู้ว่าจะเก่าจริงหรือเปล่าเพิ่งตะกั่วไปทุบมาเมื่อกี้หรือเปล่าเนี่ยแต่อย่างเงี้ยเนี่ยนะรับประกันเลยว่านะครับนะเก่าจริงนะพี่นะนี่ test ให้ดูเลยนะ <laughs> เนี่ยนี่ test ให้ดูเลยนะว่ากรอบเขาแข็งแรงจริงนะครับไม่ใช่หรอกพี่หลุดมือ <laughs> เนี่ยเอาไป700 บาทนะครับสนิมแดงพี่ลพบุรีนะครับลพบุรีจากพี่จ๋านะครับ เอ๊ะนี่มีอะไรบ้างเนาะนะครับด้านล่างเนี่ยอ่ะองค์นี้พี่ สำหรับองค์นี้นี่ครับจะเป็นเนื้ออัปปาก้าพี่พระแท้แลดูง่ายเลยนะครับพี่ครับสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีนะ โอ้โหพี่ไม่ธรรมดา นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นพระปาง วัดอรุณแนวเหรียญนี้น่าจะเป็นวัดอรุณหรือเปล่า จริงๆเหรียญแท้ดูง่ายเลยนะเอา300นี่เป็นไงราคา300นะครับไม่ใช่ราคา 3,000 นะครับ300 บาทนะครับ แหมเช้าๆพี่เอ้ยนะครับราคาแบบเนาะราคาแบบใจวิววิวเหมือนหิวข้าวนะครับนะราคาใจวิววิวเหมือนหิวข้าวนะครับพี่ดูเนื้อนี่ องค์นี้จะเป็นเขาเรียกว่าพ่อแฉ่งใช่ไหมนะพ่อแฉ่งบางพังใช่ไหม โอ้โห นี่ก็หล่อได้ใจจริงพี่นะครับแล้วไม่จะเป็นคราบเขาเรียกอะไรคราบเนื้อนี่ครับดูเนื้อนะครับแล้วผิวพรรณธรรมชาติด้านหลังครับพี่ด้านหลังก็จะเป็นคราบเป็นสายไหมนะครับนะเป็นคราบเป็นสา เห็นไหมเป็นคราบเป็นสา นี่คือคราบสาและความเก่าเขานะ นะครับนี่คือคราบสาและความเก่า เนี่ยเดิมมากพี่พ่อแฉ่งไม่จัดเหรอ พ่อแฉ่งพี่ไม่จัดเหรอ นี่เขาเรียกว่าธรรมชาติจริงๆนะ เอา900พี่พ่อแฉ่งบางพังนะครับโอ้โหเนื้อสวยๆเนื้อโหดๆนะครับนะเนื้อโหดๆในยามเช้าของเรานะครับ อย่าไปข้ามหน้าข้ามตาพระชัยบ้างสินะครับพระชัยบ้างสินะครับดูเนื้อเนี่ย ไอ้อย่างว่าแหละพระก็แท้นะครับแต่บางทีเราก็หาที่กันไม่ค่อยได้นะครับไอ้เรื่องพระนี่เขาแท้นี่พี่นะบางทีเขาสร้างจำนวนการสร้างก็ไม่ได้เยอะนะครับนะพอจำนวนการสร้างไม่ได้เยอะพี่ไม่ค่อยมีหมุนเวียนนะพี่นะไม่ค่อยมีความรู้อีกต่างหากนะครับไม่มีความรู้เลย เอา400เอา นะเอา400พระชัยเนื้อแดงๆนะ นี่ครับนะพระชัยเนื้อแดงๆเอา400เหรียญนี้ครับพี่นะเหรียญนี้เหรียญสวยนะพี่นะหลวงปู่ดูนะครับอันนี้ปู่ทวดปู่ดูวัดสแก นะครับปู่ทวดปู่ดูวัดสแกครับพี่ ด้านหลัง อันนี้ด้านหลังนี่ตัวยันลึกมากนะครับรอยเจาะปิ้นเจาะเดิมเจาะธรรมชาติเลย เอา500นะครับปู่ทวดปู่ดูวัดสแกพี่500 บาทนะครับ500 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้นาง อันนี้นางเนื้อเห็นไหมเนื้อเขาจะออกแบบโซนแบบเขาจะแดงเข้มนะครับแดงเข้มใบหงใบหูนี่ต้องเห็นนะ อันนี้น่าเป็นอกนูนเล็ก ดูโดยตรงได้ไหมช่วงอก เห็นไหมช่วงอกเขาจะนูนๆหน่อยๆนะพี่นะผมขออนุญาตเรียกว่าอกนูนเล็กเลยแล้วกัน สวยจริง นะครับสวย อันนี้คือต้องใช้คำว่านางพญานี้เขาใช้งานจริงนะพี่นะนับใช้งานจริงครับพี่ ไม่มีอิงนิยายนะครับใช้คือใช้ ใช่คือใช่ใช้คือใช้ ใช่คือใช่นะครับ เอา600นางพระยา600 บาทนะครับ ในยามเช้าของเรา600เนี่ยครับ นี่เลี่ยมเงินเนี่ยนะครับนะซึ่งผมว่าน่าจะเป็นพิมพ์ของวัดห้วยจระเข้ นะครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นพิมพ์ของวัดห้วยจระเข้ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันดิวัดห้วยจระเข้ เห็นไหมวัดห้วยจระเข้ โอ้โหนี่สวยจริง นะครับนะสวยจริงไม่ต้องอิงนิยายเลยพี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้ พร้อมเลี่ยมเงินหนาๆนะครับต้องใช้คำนี้เลยพี่พร้อมเลี่ยมเงิน หนาๆเอาสัก900 บาทพี่นะครับเลี่ยมเงินหนาขอ900นะครับเลี่ยมเงินหนาขอ900 บาทนะครับ900 บาทนะเราก็ท่ากระดานแล้วกันนะครับนะท่ากระดานนี้ก็เป็นต้องใช้คำว่าเขาเก่า พอเขาเก่าปุ๊บเนี่ยเขาจะมีคราบเหือคราบใครคราบเขียวนะเขามี3กรุใช่ไหมกุบนกุกลางกุล่างกุล่างจะแช่น้ำแช่น้ำเขาจะขึ้นเขียวพี่ นี่ครับพี่ แช่น้ำจะขึ้นเขียว นะครับแล้วเขียวต้องใช้คำว่าเขียวธรรมชาตินะครับนะเม็ดผดขึ้นมาเห็นไหมในเม็ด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 แดงๆเนี่ยไม่ได้แดงเป็นเม็ดเม็ดเม็ดแดงเป็นจ้ำจ้ำจ้ำในพี่นะแดงเป็นเม็ดและแดงเป็นจ้ำ ไม่จัดยังไงอะผมก็ค้างคาใจถ้าผมไม่จัดดูแดงไหมเนี่ย ไม่ใช่แบบเนื้อไม่มีอะไรเลย เนื้อตะกั่วเพียวๆนะครับเนื้อตะกั่วเพียวๆไม่มีอะไรเลยแบบนั้นก็ไม่เอานะครับนะแบบนั้นก็ไม่เอา เนี่ยสวยเดิมธรรมชาติเนี่ยเอา500 บาทนะครับ ถ้ากระดานผมเอาแค่500พี่คิดดูแล้วกันนะครับนะหลวงปู่ทวด อันนี้จะเป็นเหรียญรูปทรงเสมานะครับหลวงปู่ทวดในพิธีรังหลวงปู่ทิมเหรียญเสมารุ่น1 2 3นะครับนี่แยกแยะกันอีกทีนะครับรุ่น1 2 3นะครับแยกแยะกันอีกทีแล้วกัน แต่ผมกล้าการันตีเลยว่าพระผมเดิมแน่นอนพี่นะครับหลวงปู่ทวด เดิมสวยธรรมชาติ เดิมสวยและธรรมชาติ เอาเบาๆพี่700 บาทนะครับเดิมสวยและธรรมชาติขอ700หลวงพ่อเดิมครับพี่ใช่ไหมเนี่ยเนื้อเมฆพัดสองหน้านะครับหลวงพ่อเดิม เป็นหล่อย่นย่น นะครับหล่อย่นหล่อธรรมชาติ แนวองค์นี้เอา500นะครับพ่อเดิมพี่ปิดตาสองหน้าเนื้อเมกะพัดนะครับสองหน้าแล้วก็นี่เลยพี่นะองค์นี้ก็สวยนี่พี่นะเป็นพระลีลาโอ้โหดูกระแสโลหะแล้วกันพี่ดูค่าเบ้าร่องรอยการหล่อนะครับกระแสโลหะค่าเบ้าและร่องรอยการหล่อซึ่งเป็นร่องรอยการหล่อแบบธรรมชาติอยู่แล้วพี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นรอยจานพี่นะองค์นี้ option เสริม option พิเศษก็พี่มีร่องรอยในการจาน เอา500 บาท นะครับหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาว500 บาท นะครับเอาแล้วนะพี่นะ500 บาท500 บาทแล้วก็องค์นี้พี่ สำหรับ องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อกันนะพี่นะเขาแก้วพี่ตะกรุดสามกษัตริย์ พ่อกันเขาแก้วตะกรุดสามกษัตริย์ โอ้ องค์นี้มันกินใจผมจริงนะกินใจผมจริงนะดูดิตะกรุดสามกษัตริย์ด้วย เอา300นะพี่นะสามกษัตริย์ขอ300พอนะครับไม่ต้องแปลอะไรกันมากมายใช่ไหมนะครับราคาแบ่งปันเนี่ยองค์เนี้ยเขาว่าเป็นของหลวงพ่ออ้นวัดบางจากนะ นะครับนะเป็นของหลวงพ่ออ้นอันนี้ผมไม่เป็นนะ นะครับบางท่านเขาบอกเป็นหลวงพ่ออ้นวัดบางจากแต่อย่างว่าแหละบางทีเราก็ไม่มีความรู้3องค์ผม2องค์ผมเอา300นะครับองค์ละ150 บาท แล้วพระผมคิดว่าฟอร์มพระแบบเนี้ยคือไม่น่าเกอยู่แล้วนะพี่แต่อย่างเงี้ยเนี่ย300เนี่ยเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อให้พี่ไปหาที่เอานะว่าจะจริงหรือไม่จริงเท่านั้นแหละเอา300เนี่ยนะครับให้พี่ไปหาที่ได้เลยนะครับแบ่งให้ให้พี่ไปหาที่เลยพี่แบ่งปันกันไปแล้วก็นี่ผมชอบตรงนี้พี่แกะออกจากกรอบนะอันนี้ผมไปแกะออกเองนี่แหละดูข้ามเหือนี่ยังติดหัวเข่าเลยพี่ไม่ได้เอาเขาเรียกอะไรเอาครีมนะพี่นะเอาโลชั่นไปชำระล้างนะพี่นะเขาว่าล้างด้วย เขาเรียกอะไรครีมใช่ไหมมันจะออกเนี่ยไม่ได้ล้างนี่ยางแดงยังติดอยู่เลยเนี่ยจะไปล้างยังไงละท่านยางแดงยังติดอยู่เลยครับอันนี้เดิมจริงนี่พี่นะแกะคือแกะไม่มานั่งโม้หรอกพี่นี่ครับไม่รู้จะนั่งโม้ทำไมนี่ครับเนี่ยแกะคือแกะ แกะให้ดูถ้าอยู่ในกรอบเดี๋ยวบอกไม่ชัดอีกนะถ้าอยู่ในกรอบเดี๋ยวพี่บอกเฮ้ยมันไม่ชัดนู่นนี่นั่นนี่จะเลย สาขึ้นเนี่ยนะครับดูรอยจานไหมจานอาจจะกลืนลงไปแล้วนะแต่อาจจะเห็นแบบแผ่วๆอยู่ต้องเอียงว่ะพี่เห็นไหมเอียงที่เห็นรอยขีดอยู่นะ เห็นไหมเอียงที่เห็นรอยคือพระเขาใช้งานจริงเห็นไหมเอียงยังเห็นรอยขีดๆอยู่นะแต่บางอย่างต้องเอียงให้ดูพี่นะครับเนื้ออัปปาก้าเห็นไหมสาขึ้นหมดเลย องค์นี้เอา1,500 1,500 บาทนะครับหลวงพ่อเดิมพี่นะครับเนื้ออัปปาก้า นะครับเอาแบบถึงนี่หายากนะจริงๆถึงนี่หายากมากนะครับ องค์นี้พี่นะโบสถ์พราหมณ์นะครับนะโบสถ์พราหมณ์ดูเนี่ย พระพิฆเนศนะครับนะรุ่นโบสถ์พราหมณ์เชื่อไหมนี่เชื่อไหมนะครับเอาโทรศัพท์อยู่ไหนนะครับจะให้ดูข้อมูลหน่อยพี่รุ่นโบสถ์พราหมณ์สังฆราชแพรไหมปี2485พระสวยมาก พระสวยแล้วเป็นพระแท้ที่ดูง่ายด้วยนะ เนี่ย สวยๆเลย องค์นี้เอา700 บาทนะครับโบสถ์พราหมณ์ขอ700โบสถ์พราหมณ์700แล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็น 2469นะครับ 2469นี่เป็นหลวงพ่ออะไรนะวัดหลักสี่พ่อขาวเหรอใช่ไหมหลวงปู่ขาววัดหลักสี่เนี่ย ดูดิ วัดหลักสี่เอา900แนววัดหลักสี่ขอ900 บาทอันนี้เหรียญเดิมแน่นอนในพี่นะครับดูพื้นผิวทองแดงดูความแห้งดูความเก่านะพี่ๆลองดูพื้นผิวทองแดงดูความแห้งและดูความเก่า นะครับทั้งแห้งทั้งเก่าทั้งเดิมและธรรมชาติแบบนี้ ผมคิดว่าโอเคแล้วนะแบบนี้นะเอา900พี่นะครับราคาเบาๆ900 บาทนะครับสำหรับองค์ต่อไปครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเดิมเหมือนกัน เนี่ยองค์นี้นี่ดูรอยกิ่งที่เขาอุดเนี่ยแล้วพี่จะรู้ว่าอุดธรรมชาติจริงๆเห็นไหมพี่จะรู้เลยว่านะครับสำหรับพระกิ่งองค์นี้เขาอุดได้ธรรมชาติจริงๆ เห็นไหมอุดได้ธรรมชาติจริงๆพี่ สวย สวยเดิมและธรรมชาติพี่นะอุดธรรมชาติแบบนี้นะครับไม่จัดไม่ได้พี่นะครับนะไม่จัดเดี๋ยวนอนผวาจัดไปที่400นี่พี่นะหัวงิ้ว400 บาทนะครับพ่อเดิมเสกนะ ปู่ทวดรอยองค์นะครับปู่ทวดรอยองค์ครับพี่อันนี้ออกวัดห้วยมงคล นะครับวัดห้วยมงคลเอาอีก400 บาทนะครับหลวงปู่ทวดนี้แท้ดูง่ายหน้าตั้งหน้ารถนะครับองค์นี้นะพี่นะครับองค์เล็กกระทัดรัดหน้าตั้งหน้ารถแล้วดูรอยกาวยังติดอยู่เลยเขาตั้งหน้ารถกันเนี่ย นะครับในราคา400พี่นะครับหลวงปู่ทวดแท้ๆเลยนะวัดห้วยมงคลนะ เอ้า400 บาทเป็นราคาที่ผมว่าขยับกันได้นะ400นะเบาๆด้วยนะครับนะน่าไว้ใช้พุทธคุณนะครับพุทธคุณนี่เกินกว่านี้เยอะพุทธคุณเกินกว่านี้เยอะนะครับเราองค์นี้พี่บางขุนพรหม นะครับนะบางขุนพรหมโอ้นี่ไม่ต้องพูดถึงเนื้อเห็นไหมดูเนื้อดูคราบเห็นไหมดูเนื้อดูคราบองค์นี้น่าจะเป็นก้นกุหรือเปล่าที่พี่นันนับคราบกุจัดจ้านเหลือเกินนะครับคราบกุนี่เขาจัดจ้านเหลือเกินพี่หลังตายางแบบ ใช่ไหมใช่ตายางไหม นะครับอันนี้แทบจะมองไม่เห็นแล้วนะบางๆเบาๆนะครับบางๆเบาๆครับพี่แต่ยังเห็นอยู่เอาไป 1,900 1,900 บาทนะครับสมเด็จบางขุนพรหมครับพี่ 1,900 บาทนะครับ 1,900 บาทโอ้โหนี่ภูมิใจนำเสนออีกแล้วนะพี่ดาวโอ้โหนี่สดๆร้อนๆเลยไปได้มาพ่อแดง นะอันนี้น่าจะเป็น รุ่นสองไว้ขูตาดูหน้าดูตาเนี่ยตาคมกริบเลยเนี่ย คมกว่านี้ไม่มีอยู่แล้วนะเนี่ยครับคมกว่านี้ไม่มีแล้วนะองค์นี้ก็มีบ่าไหม เฮ้ยมีเหมือนเข่าเหมือนบ่านะ เนี่ยครับเหมือนเข่าเหมือนบ่าเนี่ยไหนไม่ได้เหมือนเข่าเหมือนบ่าเนี่ยเนี่ยครับเหมือนเข่าเหมือนบ่าเนี่ยพี่นะสำหรับองค์นี้ก็ราคาไม่ได้รุนแรงมากมายพี่ เนี่ยครับราคาไม่ได้รุนแรงนะพี่นะดูเนื้อเนี่ย เป็นไง ดูฟอนต์ตัวหนังสือดูเนื้อเนี่ยนะครับดูรอยเจาะรอยปิ้น เอาไป900 บาท ใช่ไหมรุ่นสองไหมนะ900พี่โอ้โหเนื้อสวยมากนะพ่อแดงเนื้อสวยมาก900 บาท องค์ต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อจ้อยนะครับหลวงพ่อจ้อย พ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพร นะครับหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพร เอาไป700 บาทนะครับพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรพี่นะครับ700 700 เหรียญในพี่นานับเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับนะเป็นเหรียญเหรียญรูปไข่ นะครับเหรียญรูปไข่หลวงปู่ทวดเอา500 บาท เนื้อสวยๆเลยพี่รูปไข่ไหม รูปไข่หลวงปู่ทวดเอา 500 บาทนะครับ 500 บาทนะครับ เอาไปพี่แบ่งให้นะพี่นะ หลวงปู่ทวดเอา 500 ท่ากระดานน้อยนะครับนะ ท่ากระดานน้อยครับพี่ เนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับ ท่ากระดานน้อยเนื้อตะกั่วสนิมแดงครับพี่นะ สนิมแดงไม่ได้แทงธรรมดานะ แดงสวยนะครับ แดงสวยแดงเดิมแดงแบบธรรมชาตินะครับ แดงสวยแดงเดิมและแดงแบบธรรมชาติ ต้องแบ่งอะนะครับนะ ไม่แบ่งไม่ได้ เอา 900 บ้างนะครับ ท่ากระดาน 900 แล้วก็องค์นี้พี่นะ โอ้โห นี่ก็สวยนะครับ อันนี้จะเป็นชินราชนะครับนะ ชินราชพิษณุโลกพี่นะครับ ชินราชพิษณุโลกนะครับ ด้านหลัง อันนี้ที่ระลึกที่ได้มานมัสการเมืองพิษณุโลกนะครับ พิษณุโลก โอ้โห นี่พระสวยมาก นี่พี่นะ พระสวยพระเดิมแล้ว 900 พิษณุโลกพี่นะครับ น่าใช้นะครับ พิษณุโลกนะพี่นะ น่าใช้นะครับ ขออนุญาตแนะนำเลยดีกว่านะครับ แล้วก็องค์นี้จะเป็นออกครูบาศรีวิชัยครับพี่นะครับ เหรียญครูบาศรีวิชัยเป็นเนื้อตะกั่วรองพิมพ์นะครับ ซึ่งเป็นเนื้อตะกั่วรองพิมพ์ซึ่งก็สวยด้วยล่ะ สวยเดิมพี่นะครับ อยู่ในเลี่ยมเนี่ย สวยเดิมเป็นธรรมชาติ เอา 700 บาทนะครับ เหรียญนี้พี่นะ ครูบาศรีวิชัย 700 บาทนะครับ 700 บาท แล้วก็เนี่ยครับ แล้วก็โอ้โห นี่ชุดเล็ก นี่ชุดเล็ก ชุดเล็กนะพี่นะ ชุดเล็กวัดสุทัศน์เนี่ย ดูรอยเหนอะเนี่ยพี่นะ ดูรอยเหนอะ รอยตะไบ ร่องรอยการเก็บงานนะครับ นี่คือร่องรอยการเก็บงาน เห็นไหม รอยเหนอะนะครับนะ รอยเหนอะ เหนอะ เหนอะขึ้นมา องค์นี้เอาไป 700 นะครับนะ องค์นี้พระชัยครับพี่ วัดสังฆราช อันนี้จะเป็นพระเจ้าคุณศรีใช่ไหม เจ้าคุณศรีสนพี่นะครับ เจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์นะครับ สวยพี่ สวยเดิมเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็องค์นี้จะเป็นพระชัยนะพี่นะครับ เป็นพระชัย เขาเรียกอะไรนะ พระชัยกองทิพย์ใช่ไหม 2495 ประมาณเนี้ย เอาลองเข้าไปดูได้นะครับ ลองเข้าไปดูได้พี่ ผิวพรรณเดิม ผิวพรรณธรรมชาติ 400 บาทนะครับ 400 บาท นี่รูปหล่อหลวงพ่อเงิน ดูพิมพ์นี้นี่นะครับนะ พี่ดูพิมพ์นี้แล้วพี่จะเข้าใจนะครับนะ พี่ดูพิมพ์นี้แล้วพี่จะเข้าใจนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน สวยและสวยมากนะครับ สวยและสวยมากนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน อันนี้พระสวยจริง ดูเนื้อเนี่ย เห็นไหม ดูเนื้อยังนะครับ สวยจริงนะครับ เอา 900 โอ้โห เรื่องเงียบเลยพี่ 900 ไม่มีอีกแล้วนะพี่นะ หลวงพ่อเงินพิมพ์นี้เนื้อนี้นะครับนะ พิมพ์นี้เนื้อนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่านะครับ หลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ซึ่งมะขามเฒ่าองค์นี้นะพี่นะ ดูเนื้อเนี่ย พี่ดูเนื้อ ดูคราบเบ้า ดูคราบตรากันนะครับ ดูเนื้อ ดูคราบ ดูเบ้า ดูคราบตรากัน ความแห้ง ความเก่า 900 บาทนะครับ 900 แล้วก็องค์นี้ องค์นี้ผมไม่มั่นใจว่าเป็นเนื้ออะไรเมฆสิทธิ์หรือเปล่านะพี่นะทำไมเนื้อเขียวอ่ะ ไม่เนื้อเขียวดูรอยจานแล้วกันพี่เป็นจานเก่านะครับนะเป็นจานเก่าพี่ดูแล้วด้านใต้ดูรอยนิ้วมือดิองค์นี้เหมือนเนื้อเมฆสิทธิ์เลยเนาะเนื้อออกอมเขียวเลยอ่ะเนื้อออกอมเขียวๆเหมือนเมฆสิทธิ์เลยอะพี่ นะครับยังไงครับเนี่ยแล้วจานนี้แน่นๆเต็มหลังเลยด้วยเนี่ย จานแน่นๆเต็มหลังเลยด้วยพี่เอ้ยเหมือนเมฆสิทธิ์เลยอ่ะทำไมใสแล้วมีความเขียวอ่ะ นะครับทำไมใสและมีความเขียวนี่รอยกระเทาะหน่อยปะเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย โอ้โหน่าจะใช่แล้วล่ะเมฆสิทธิ์เนี่ย เห็นรอยกระเทาะไหมตรงจมูกเนี่ย ใช่รอยกระเทาะไหม เนี่ย เอา1,500นะครับเอา1,500สังกระจายครับพี่นะสังกระจายขอ1,500 บาทนะครับ สังกระจาย1,500 บาทนะครับนะเราก็องค์นี้เลยดีกว่านะครับองค์นี้ก่อน นี่เนี่ยพี่นะใครจะหยุดยั้งความสวยขององค์นี้ได้ใครจะหยุดยั้งความสวยขององค์นี้ได้พี่นะครับลงรักปิดทองไว้เลี่ยมกันน้ำพร้อมแขวนพร้อมใช้นะครับเลี่ยมกันน้ำนี่นะเกศบัวตูมพร้อมแขวนพร้อมใช้ ซึ่งเป็นราคาที่จับต้องได้ด้วยนะครับราคาเบาๆแบบเร้าใจในช่วงเช้าเรา700 บาท เกศบัวตูม นะครับเกศบัวตูมดูเนื้อด้านหลังนี่คราบทองยังบางเบาอยู่เลยพี่ นะครับคราบทองยังบางๆเบาๆอยู่เลยพี่นะครับในราคาแบบโอ้โหเร้าใจในช่วงเช้าของเรานี่พี่นะไม่รู้ว่าจะเร้าขนาดไหนเลยองค์นี้นะครับใครไวใครได้พี่นะครับเห็นก่อนมีสิทธิ์ปิดก่อนได้เปรียบแน่นอน700 บาทนะครับองค์นี้เป็นเกศบัวตูมพี่คราบทองเดิมๆเลย700องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะนะครับนะวัดสุทัศน์อ่ะ นะเดี๋ยวผมหาชื่อปีให้พี่นะเดี๋ยวผมหาชื่อปีให้นะครับเป็นพระกิ่งสายวัดสุทัศน์นี่อุดเดิมเพิ่มเติมคือความเก่าความธรรมชาติพื้นผิวที่แห้ง แนวพื้นผิวที่แห้งแล้วพี่ดูเนี่ยรอยกาวนะพี่นะร่องรอยกาวเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อกลับนะพี่นะเนื้อจะออกกลับดำๆนะพี่นะเนื้อจะออกกลับดำๆหน่อยเอาไป 1,500 บาท นะครับ1,500 บาทนะครับพระกิ่งวัดสุทัศน์นะครับเดี๋ยวผมหาชื่อรุ่นให้นะครับรายการสุดท้ายรายท้ายสุดครับพี่ สมเด็จวัดระฆังนะครับสมเด็จวัดระฆังครับพี่รายการสุดท้ายของเราดูเนื้อเนี่ย ดูเนื้อเป็นก้อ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 นเลยพี่มวลสารแบบปฏิเสธไม่ออกนะครับมวลสารแบบปฏิเสธไม่ออกครับพี่เนี่ยครับเนื้อนี่สวยมาก ดูเนื้อเนี่ยนะครับเนื้อนี่สวยมาก ไม่ค่อยได้เจอสักเท่าไหร่นะครับนะไม่ค่อยได้เจอสักเท่าไหร่นี่ดูเนื้อเนี่ย สวยและสวยมาก เห็นไหมเนี่ย สวยและ สวยมากเนี่ยรอยสับรอยตัดร่องรอยธรรมชาติของเขาที่พี่นะเป็นรอยเดิมๆนะเขาเรียกว่าร่องรอยดั้งเดิม เนี่ยร่องรอยดั้งเดิมพี่รอยปีรอยแย้รอยร้าวรอยด้านหลัง นะครับปีแยะและร้าวด้านหลัง องค์นี้พี่นะขอ องค์นี้ขอ1,200 1,200 บาทนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆถ้าสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยพี่นะพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ